คือ MASTEC เนี่ยเป็นเรานำเข้านะครับ แล้วก็จัดหา ผลิตภัณฑ์ทางด้านวิศวกรรมนะครับ เพื่อมาจัดจำหน่าย แล้วก็ให้บริการเกี่ยวกับเรื่อง solution ทางด้านวิศวกรรมอย่างครบวงจรฮะ เราแบ่งธุรกิจของเราเนี่ยเป็นสามกลุ่มนะมีกลุ่มธุรกิจสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่ม ผลิตภัณฑ์ระบบปรับอากาศและสุขาภิบาลนะกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์การป้องกันอัคคีภัยและผลิตภัณฑ์ด้านความปลอดภัยนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยเรามุ่งหวังจะให้เป็น New S Curve ของเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์และ นวัตกรรม ในด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่ง สินค้าของเราเนี่ยมันมันจะเป็น อยู่ในงานระบบอะสมมุติในงานการก่อสร้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอาคาร โรงพยาบาลนะฮะ โรงเรียน สถานศึกษา warehouse โรงงานอุตสาหกรรม Data Center จริงๆแล้วเป็นการก่อสร้างขนาดใหญ่นะฮะ จะมีงานระบบพวกนี้ อยู่ข้างในเสมอ ปกติงานระบบจะมีอยู่ไฟฟ้าประปาแอร์เราเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ดับเพลิง เราเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับเรื่องงานทางด้าน mechanic นะเครื่องกลนะฮะงานระบบก็จะเราเราขายสินค้าที่อยู่ในงานระบบพวกนั้นนะทั้งหมดนะครับ แต่อย่างอีกส่วนอย่างที่ผมเรียนก็คือ เราจะมี New S Curve ตัวใหม่ของเรานี้ที่เราเตรียมตัวที่ โมเดลของเรามันจะไปเกาะอยู่กับ megatrend ในปัจจุบันนะครับไอ้ megatrend ในปัจจุบันเนี่ยที่มันเห็นได้เด่นชัดมันก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Net Zero นะฮะที่รัฐบาลเราเนี่ยจำเป็นจะต้อง ในปี สองพันหกสิบ เนี่ยนะต้องทำเป็น Net Zero นะครับขอโทษ สองพัน สองพัน หกสิบ ถูกแล้วฮะคศนะครับเป็น Net Zero ครับ ก็ก่อนหน้านั้นก็เป็น Carbon Neutrality คือเพื่อคือต้องการลดคาร์บอนลงอ่ะ carbon footprint ลง ดังนั้น อะไรที่ทำให้ลดคาร์บอนได้มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานหรือใช้พลังงานทดแทน นั้นธุรกิจในกลุ่มสามเราอ่ะมันก็จะมีทั้งทำโซลาร์เซลล์เราก็ทำนะฮะเราเป็น อี พี ซี ด้วย นะฮะก็คือทำทั้งงานรับเหมาและติดตั้ง งานบ้านเราก็ทำงานโครงการ เราก็ทำนะฮะเรามีการได้ backlog จากพวกโครงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอยู่หลายหลายที่อยู่เหมือนกันนะฮะเช่น พอเขาโอนเราก็ไม่ติดเขาโอนเราก็ติดโอนเราก็ติดอย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์นอกจากนั้นพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะเราก็เข้าตรงนะมีทีมเซลล์ของเราเนี่ยวิ่งขายนะครับ ห้าร้อยกิโลวัตต์หนึ่งเมก นะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มเข้าไป ทำเกี่ยวกับทางด้าน เอสโกอยู่บ้างครับเริ่มเริ่มทำเอสโกอยู่ด้วยครับอันนี้ก็เป็นเฉพาะในส่วนของพลังงานทดแทน นะฮะแต่จริงๆแล้วในส่วนที่เป็น สินค้านวัตกรรมของเราอ่ะมันก็จะเป็นตัวอย่างที่คุณกำธรเนี่ยแกแกแกแจ้งให้ทราบนะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไป plug in กับระบบปรับอากาศเดิม เพราะอย่างที่ทราบระบบปรับอากาศในงานอาคารหรือโรงงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะกินไฟสูงสุดค่าไฟเนี่ยมันเสียมาจาก งานค่าแอร์นี่แหละนะฮะ ฉะนั้นทำไงให้มัน ลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟลงได้โอเคคนก็ติดโซลาร์เซลล์ไปแล้วเรื่องหนึ่งเรื่องปกติแต่มันติดได้ไม่พอหรอกใช่ไหมฮะทีนี้ในระบบปรับอากาศที่เป็น chiller เนี่ยเราก็เราจะมีนวัตกรรมของเราจะใส่เข้าไป นะฮะเพื่อจะให้ประสิทธิภาพของระบบเนี่ยมันดีขึ้นปั๊มทำงานน้อยลง chiller ทำงานน้อยลงมันก็กินไฟน้อยลง เราก็เอาพวกนี้ไปนำเสนอให้กับทั้ง ตึกใหม่ที่จะเกิดขึ้น นอกจากนั้นตึกเก่าอะเยอะมากเลย ตึกเก่าในประเทศไทยเนี่ยยังไงเขาก็ต้องปรับตัวให้เข้าไปกับเรื่องเรื่อง Green Energy หรือเรื่อง Net Zero อยู่แล้วนะต้องทำอันนี้มันเป็นมันเป็น มันเป็นโปรโตคอลอะนะครับมันต้องทำ โอกาสในการขายสินค้าหรือทางด้าน New S Curve ตรงนี้มันเลยสูง
โครงการใหม่เมื่อเศรษฐกิจดีก็จะมีการขยาย แต่โครงการเก่ายังไงก็ต้องใช้งานต่อ ผมยกตัวอย่างเช่นช่วงโควิด อาคารต่างๆ โรงพยาบาล โรงแรม ปิดแอร์ไม่ได้นะครับ ถูกไหมครับ ปิดแอร์ไม่ได้ครับ Data Center ต่อให้เศรษฐกิจ down ก็ปิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาต้องใช้อยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราเข้าไปทำเนี่ยคือไปช่วยเขาประหยัดพลังงาน ยิ่งโดยเฉพาะเศรษฐกิจที่เขาไม่ดี เขาจะต้องพยายามลดค่าใช้จ่ายและสินค้าหรือระบบที่เราเข้าไปปลั๊กให้เข้ากับระบบของเขา อันนี้คือช่วยเขาประหยัดพลังงานคือลดต้นทุน ถัดมาก็คือใน long term เมื่อใช้ไฟฟ้าน้อย carbon footprint น้อย เมื่อเขาต้องการเข้าสู่ carbon neutrality หรือ net zero ในอนาคตก็ตาม เขาก็ซื้อคาร์บอนเครดิตน้อยลงนั่นเองครับ อย่างที่ทางคุณดุษฎีได้ทราบว่าตั้งแต่เปิดบริษัทมาเราน่าจะมีเป็นพันโครงการ นะครับ แล้วก็เรามีฐานข้อมูลของเราอยู่แล้ว ที่ใช้บริการเรามาตลอด ยี่สิบห้า ปีหรือมากกว่า สิบห้า ปี
ครับ
อย่างกลุ่มสยามกลุ่มอะไรพวกนี้เป็นลูกค้าประจำตั้งแต่ผมเริ่มเป็นเซลล์เลย เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปนำเสนอ ตอนนี้ลูกค้าตอบรับหมด เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วเทคโนโลยีที่เราเลือกมานี่จากเยอรมัน ซึ่งเป็นเจ้าแห่งเรื่องยุโรปเนี่ยแคร์เรื่องของ carbon footprint เรื่อง energy saving มากๆ เพราะฉะนั้นเป็นที่ยอมรับแล้วก็ ที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือผมอะเสียเวลามา สามสี่ ปี หาทั้ง Product ทำความเข้าใจ แล้วก็หาลูกค้าที่ไว้ใจ แล้วก็ทดลองติดตั้งกันใช้งานกันมาจน ลูกค้า happy กันหมด ผมก็มั่นใจก็ตอนนี้ลุยละ ผมเป็นขึ้นตัว S ละครับ
ไอ พี โอ ใช่ไหมครับ ครับ แบ่งเป็นสาม สี่ส่วน ส่วนแรกก็จะมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะเป็นเงินทุนในการประกอบธุรกิจ คือระระบบ innovation ตัวใหม่ตรงนี้มันก็เป็นสินค้าใหม่ใช่ไหมครับ เราก็จะเอามาจ้างวิศวกรนะฮะมาทำ การตลาดมาสั่งซื้อสินค้าเพิ่ม ก็จะไปเป็นกลุ่มตัวนี้มาขยายวงเงินเพื่อเพื่อใช้ตรงนี้เพราะมันจะมียอดขายใหม่เกิดขึ้นนะอันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มที่สอง ระบบดับเพลิงของเราอ่ะโดยปกติที่เราขายอยู่เนี่ยในปัจจุบันนี้ เราขายเป็นระบบน้ำ เช่นตู้ดับเพลิง สปริงเกอร์และวาล์วที่อยู่ในห้องปั๊มส่วนใหญ่เป็นระบบน้ำ แต่ยังมีตลาด เทคโนโลยี innovation อีกอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นระบบดับเพลิงพิเศษ นะฮะประกอบไปด้วย gas suppression เช่น Novec Nitrogen นะฮะ Water Mist และระบบโฟม พวกนี้จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง เราเราก็จะนำสินค้าพวกนี้เข้ามาขายเพิ่มเติม ก็เลยต้องการเงินทุนตัวนี้ไปใช้ในการขยายธุรกิจตรงนี้ครับ ส่วนที่สามเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการขยาย ธุรกิจให้มันครอบคลุมทั่วประเทศ เรามีการทดลองเปิดสาขาที่ภูเก็ตไปแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งปี นี้เราก็เลยทราบว่าเอ๊ะลงทุนขนาดไหนอ่ะมันถึงจะคุ้มต่อเศรษฐกิจตรงตรงกลุ่มภาคนั้น เราก็จะได้โมเดลของการการใช้เงินน่ะในการลงทุนและให้เกิดกำไรสูงสุดและตอบโจทย์ลูกค้า เราก็เตรียมมาโมเดลนี้ไปใช้ที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเพราะภาคตะวันออกต้องทำเพราะว่ามันจะมี อี ซี นะฮะมีสนามบินอู่ตะเภามีหลายๆอย่างนะฮะ แล้วก็พัฒนาในส่วนของภาคใต้ให้มันเติบโตขึ้น อาจจะมีการ ทำ stock สินค้าให้มันใหญ่ขึ้น ครับก็ก็คือใช้เงินทุนตรงนี้มามาขยายสาขา สุดท้ายก็เป็นเงินทุนเป็นกิจการครับ อย่างนี้เพราะว่าถ้าถ้ามองธุรกิจของผมดีเนี่ยผมจะมี Product อยู่สามกลุ่มถูกไหมครับ กลุ่มเดิมของผมเนี่ย เป็นกลุ่ม cash cow ที่บอกอะคือยังไงเขาซื้อแล้วก็ต้องซื้ออีกอะผม stock สินค้าแล้วก็ขาย อันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว เป็นตัวที่ผมมีผลกำไรมาตลอดต่อเนื่องมาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีเนี่ยอยู่แล้ว ผมก็เลยมองเป็น cash cow นะครับ มันก็จะเติบโต ก็ให้ปันผลได้อะยังไงผมก็มีปันผลให้แน่นอน การัน เดี๋ยวเดี๋ยวพูดการันตีก็ไม่ได้นะ แต่มั่นใจอะเรียกว่ามั่นใจดีกว่า เพราะทำมาตลอด ยี่สิบห้า ปีเนี่ย กำไรทั้งทุกทุกทุกแผนกทุกกลุ่ม ทั้งสองกลุ่มเนี่ยปรับอากาศปรับพิบาลกับปรับเพลิงเนี่ยก่อให้เกิดกำไรหมดทุกปี ครับ ฉะนั้นมีปันผล แน่นอน มันก็เลยมองว่าต้องเป็นกลุ่มปันผล แต่ส่วนในตัว New S Curve หรือตัวกลุ่ม อนุรักษ์พลังงานเนี่ย มันจะเติบโต เพราะผมจะมียอดขายที่เพิ่มขึ้น โอเค มันต้องลงทุนบ้างนะ มันเรื่องปกติ ถ้าลงทุนมันก็ต้องใช่ไหมแต่มันก็จะได้ผมเดาว่าถ้ามันเติบโตมันมันอาจจะมีผลต่อเรื่อง capital gain นะผมเดาเอาครับ คิดว่าเป็นอย่างนั้นครับ ที่รถโชว์ไปมันจะมีอยู่เจ็ดความเสี่ยง แต่จริงๆหลักๆเลยเนี่ย หลักๆเลยเนี่ย มีอยู่สองตัว คือเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเพราะเรานำเข้า ครับ อัตราแลกเปลี่ยน อีกตัวนึงเป็นเรื่อง stock ถ้าบริหาร stock ไม่ดีก็ลำบากโดนตัดด้อยคงด้อยค่าก็แล้วแต่ เอาเรื่องเอาเรื่อง อัตราแลกเปลี่ยน เราใช้ forward contract นะพอเราสั่งซื้อสินค้าต่างประเทศปุ๊บ อีกห้าวันเราจะ forward contract เลย แล้วเราก็มีการติดตามรายงาน อัตราแลกเปลี่ยนของเราอยู่ทุกๆวันนะครับ พอ forward contract ไปเนี่ยเราก็ป้องกันความเสี่ยงของของอัตราแลกเปลี่ยนได้แล้ว เพราะเราไม่ได้ เราไม่ได้มาค้ากำไร กับการทำอัตราแลกเปลี่ยนไม่ใช่ว่าโอ้นี่ดี เราจะซื้อหรือเราจะขายเราไม่ได้ทำธุรกิจตรงนั้น ดังนั้นนโยบายของเราก็คือ เปิด พี โอ ต่างประเทศปุ๊บ ห้า วัน forward เลย ครับความเสี่ยงมันก็จะ โดยเฉลี่ยมาป้องกันได้ ครับส่วนเรื่องสินค้า stock เอ่อธุรกิจเราปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบกับในอุตสาหกรรมเนี่ย stock เราไม่ได้สูง อยู่ระดับกลางๆนะฮะ เราบริหารโดย มี minimum stock maximum stock เรามีการสั่งซื้อ ต่างประเทศและในประเทศทุกเดือน นะไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็สั่งไปสามเดือนไปสั่งทีไม่ใช่เราทยอยสั่ง นะเราก็จะเอาปริมาณ ใบสั่งซื้อของเรานะฮะ พี โอ อ่ะ ที่เรารับมา backlog ที่เรามี กับ planning ในการส่งของที่ได้รับมาจากลูกค้าโครงการเนี่ย มาดูควบคู่กับ minimumและ maximum ฮะ แล้วก็ออกมาเป็นตัวเลขในการสั่งซื้อสินค้าแต่ละ ซัพพลายเออร์ออกไปทุกๆเดือน ครับ สินค้าบางอย่างที่ เป็นสินค้าสั่งผลิต เฉพาะงานเราไม่ stock เราไม่ stock เช่นถ้าลูกค้าสั่งเรามาเนี่ย ถ้าเราต้องไปสั่งเฉพาะให้เขาเนี่ย ต้องการันตีกันก่อน ว่าเอามาต้องส่งของก็ได้ ก็จะมีการเรียก down payment อะไรก็ตามเดี๋ยวก็การันตีกันทำสัญญากันน่ะฉะนั้นของที่มาเนี่ย ไม่ใช่ว่ามาถึงลูกค้ายกเลิกเราไม่มีถ้าเป็นสินค้าเฉพาะนะครับมันก็จะไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นครับผม